กราบสวัสดีครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับ ท่านดู กิ่งไม้นะฮะโอนลู่ไปตามลมนะฮะ แล้วก็แรงมากเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ อากาศเย็นสบายครับ เนี่ยต้นเชือกนะครับผมคือเป็นชื่อของหมู่บ้าน ต้นเชือก หมู่บ้านนี้ชื่อต้นเชือกก็คงจะมาจากต้นไม้นะฮะ สมัย คุณปู่คุณย่าก็คงจะ ขึ้น เยอะก็เลยตั้งชื่อตาม พืชพันธุ์ที่เกิดในถิ่น นั้นๆนะครับ ผมก็เลย มาขอเก็บภาพ ให้ดูว่า หลังเก็บเกี่ยวเข้ามาก็เงียบนะครับผม เอาหลังจากตากข้าวเสร็จเอาข้าวขึ้นเล้า ก็มีการฉลองกันพอเป็นพิธีนะฮะ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นงาน บุญนะครับ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของ ชาวอีสาน ฮะเมื่อมีเงินมีทองขึ้นมาก็ ระลึกถึงผู้ที่จากไป คงไม่ผู้ที่จากไปแล้วก็ไม่มีวันที่จะได้กลับมา ครับก็ เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา เมื่อมีเงินก็ร่วมทำบุญ ผมไม่เคยถ่ายภาพนี้ดูผมจะดึงภาพมาใกล้ๆนะครับ อันนี้คือนาส่วนผสมนะครับที่ คันนานั้นจะปลูกต้นยางพารา ต้นตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้วนะฮะ ถ้าจะตัดก็คงจะตัดได้แล้ว ก็นี่ฮะ เป็นพื้นที่ที่น่าอิจฉามากนะครับเพราะว่า1ทำนา2เลี้ยงปศุสัตว์3ทำเกษตรก็คือ ปลูกข้าวแล้วก็มีต้นยาง เอามาปลูกแถวๆคันนา ครับและอีกอาชีพหนึ่งนะฮะในหมู่บ้านผมก็คือ จะเป็นพ่อค้า ไปซื้อข้าวเปลือกนะฮะตามจังหวัดต่างๆเอามาขายให้กับโรงรับซื้อ ฮะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักที่ หลังจากเก็บเกี่ยว แม้จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็ยัง ออกไปรับซื้อข้าวเปลือกเพื่อเอามาขายเอากำไรนะฮะ แรงมากทีเดียว คนเฒ่าคนแก่เราก็หลบอยู่แต่ในบ้านนะครับ คงจะไม่ได้ออกมา ก็จะฉายให้ดูนะฮะ เก็บภาพให้ดู ขอให้เป็นของขวัญของฝากนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทย นี่ฮะ ท่านดูลมแรงมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ